โอ้ย ลูกหลานเอ้ย ฟังเด้อ ฟังดีๆเด้อ เรื่องนี้มันบ่แม่นเรื่องเล่าเล่นๆเด้ มันเป็นเรื่องเก่าเลิก ปู่ย่าตายาย เว้าสืบกันมาแต่โบราณ ลาวลาวพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ตอนบ้านเมืองยังเงียบสงบ ผู้คนยังพึ่งพาผีป่าผีดงอยู่ ได้มีคนอพยพมาจากเมืองอุบลราชธานี ครอบครัวใหญ่สองครอบครัว คนแรกชื่ออัน มูลหาน คนที่สองชื่อคุย บุญสะอาด พากันย้ายมาอยู่บ้านท่อน ตอนนั้นบ้านท่อนก็มีผู้คนอยู่แล้ว ปัจจุบันก็คือบ้านหนองแกนี่แหละเด้อ อยู่มามื้อหนึ่ง มีชาวบ้านไปตักน้ำ เห็นลิงโตหนึ่งโลดแล่นอยู่ตามป่า ก็เลยกลับมาเว้าบอก ลิงเด้อ ลิง ของหากินยาก กินได้ก็กินโลด ชาวบ้านได้ยินก็พากันไล่ล่า พอได้ลิงโตนั้น ก็ฆ่ามาเฮ็ดเป็นแกงเป็นป่นแจกกินกันทั้งหมู่บ้าน บ่ทันเจ็ดมื้อถ้วนเด้อ ความตายก็มาเยือน ผู้ใดที่ได้กินลิงนั่นก็เจ็บไข้ได้ป่วย ล้มตายลงทีละคนคน ครบยี่สิบสามศพ คนเฒ่าคนแก่สมัยนั้นว่า มันเป็นอาถรรพ์ผีป่าผีดง ผีเจ้าของลิง มันบ่พอใจที่คนฆ่าสัตว์ต้องห้าม ความตายจึงปกคลุมหมู่บ้านนั่นคือเงาดำ กาลต่อมา จนฮอดสงครามโลกครั้งที่สอง พวกโจรผู้ร้ายออกปล้นลักข้าวของ ชาวบ้านเฮาต้องขุดอุโมงค์ใหญ่ฝังข้าวฝังเสบียงไว้ใต้ดิน เพื่อซ่อนให้พ้นเงาโจร เพราะข้าวคือชีวิต บ่มีข้าวก็คือบ่มีลมหายใจ พอสงครามสงบลง ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ชาวบ้านก็เลยมาประชุมตั้งชื่อบ้านให้เป็นเคล็ด ให้ลูกหลานจำไว้ว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยขุดหลุมเก็บข้าวไว้ เพื่อรักษาชีวิต จึงตั้งชื่อว่า บ้านหลุมข้าว นั่นละเด้อ ลูกหลานเอ้ย จำไว้เด้อ ผืนดินนี่เคยดูดเอาชีวิตคนไปหลายศพแล้ว อย่าได้ลบหลู่เด้อ ถ้าสิฮู้จักอยู่กับป่าอยู่กับดิน ก็ต้องเคารพดิน เคารพป่า
ถ้าคุณเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ แชร์ไว้ให้เพื่อนได้ชมได้ฟังกันได้เลย